นายธรรมนูญศรี วันธนะนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดประชุมรับฟังความคิดเห็นประชาชนครั้งที่ 2 ประกอบการศึกษาและจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการศึกษาวางแผนแม่บทและสำรวจออกแบบเพื่อเสริมทรายป้องกันการกัดเซาะสนับสนุนการท่องเที่ยวชายหาดชะอำเนื่องจากว่าในพื้นที่ของชายหาดชะอำนั้นนะคะประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทางกรมเจ้าท่าค่ะจึงได้มอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาเข้ามาศึกษาวางแผนแม่บทสำรวจออกแบบรายละเอียดเสริมทรายป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งรวมถึงการศึกษาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการพัฒนาโครงการในการดำเนินการที่ผ่านมากรมเจ้าท่าค่ะได้ให้ความสำคัญกับกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เริ่มโครงการจึงได้จัดรับฟังความคิดเห็นขึ้นในครั้งนี้ ส่วนทางด้านนายวีรชัยนาคมาศนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านของนางสาวจงกลเรืองประยูนนะคะที่บ้านเลขที่ 43 หมู่ที่ 1 ตำบลพระนอนอำเภอนครหลวงมีผู้อาศัยทั้งหมด 6 คนนะคะประสบกับปัญหาบ้านชำรุดเนื่องจากว่าตลิ่งพังสาเหตุก็มาจากการจอดเรือของสินค้าบริษัทข้าว CP จำกัดจอดซ้อนลำเป็นเหตุให้เรือสัญจรลำอื่นนะคะต้องเลี่ยงมาใช้ร่องน้ำฝั่งบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายและจุดนี้เองค่ะก็ยังเป็นจุดกลับลำเรือด้วยก็ส่งผลให้กระแสน้ำเข้ามาซัดตลิ่งทรุดจนเกิดผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนที่ปลูกอยู่ริมน้ำทางการนะคะได้ให้ความช่วยเหลือโดยทางเทศบาลตำบลอรัญญิกกำนันตำบลพระนอนค่ะจัดเจ้าหน้าที่ขนย้ายสิ่งของออกจากบ้านไปอยู่ที่บ้านญาติบริเวณใกล้เคียงเพื่อแก้ไขปัญหา ในส่วนของการแก้ไขปัญหานั้นได้มีการสั่งการให้ท้องถิ่นเข้าไปตอกเสาเข็มนะคะเพื่อกันดินสไลด์เพิ่มเป็นวงกว้างพร้อมมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานบริษัทข้าวซีพีและครอบครัวผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนมาหารือร่วมกันค่ะว่าจะวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาตลิ่งพังนี้อย่างไร